มาครับทุกคนวันนี้เรามี เรื่องจะขอพี่พี่ เอฟ ซี นะครับผม
ให้คนเข้ามาก่อนเถอะ
เข้ามาแล้วฝากขอใจกันด้วยนะครับผม
เสียบไฟยัง
อย่างกำลังจะเสร็จ เสร็จแล้วแต่ว่ายังไม่กด คนดูไปไหนกันหมด โอเค มาครับทุกคน เข้ามาแล้วฝากขอใจกันด้วยนะครับผม
ไม่มีขากล้องอีกอันหนึ่ง
เดี๋ยวเอาอย่างนึงมาก่อน
ไปเจ้าของบ้านเขาไปเอา
มาครับทุกคน ก็ขออภัยด้วยสักครู่นะครับผมขออนุญาตตั้งขากล้องสักครู่นะ วันนี้ผมมีเรื่องจะ ให้พี่พี่ เอฟ ซี ช่วยผมหน่อยนะ ช่วยน้องด้วยนะ มา ก็คือทุกคน มีเรื่องเรื่องใหญ่เลยแหละ อยากให้ ทุกคนเนี่ยเข้าไปติดตาม ช่องใหม่ เดี๋ยวผมจะอ่านเมนต์นะสักครู่นะครับ
แป๊บนึงนะเดี๋ยวแคป แคปว่า
โอเคแล้วโอเค
มันมันแปะวางช่องได้ไหม
ไม่ได้ไม่ได้ต้องให้โทร
เนี่ยไม่ได้เหรอ
เอา ไม่รู้หรอ
นี่ไง รูปอะเอารูป
อ่ะก็คือเอารูปเอารูปของช่องน้องออมอะส่งให้พี่ก่อน
ใช่
สวัสดีสามสิบสามคนดูนะครับผมกราบสวัสดีทุกท่านเลย
เดี๋ยวส่งให้พี่ในไลน์นะ
ได้ วันนี้นะครับทุกคนผมจะขอทุกคนนะ
บันทึกก่อน
ซีทุกทุกท่านเนี่ย ช่วยหน่อยนะครับผม นะ โอเค ช่วยกันนะครับผมช่วยกัน
ไม่ได้ไม่ได้เหรอ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับพี่อาซานาสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับผมอ่านเมนต์ได้เครื่องนี้ จะเห็นไหมคนดูจะเห็น